สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดวาร์ปน้องพลอยสาวโดนหนุ่มราดน้ำใส่หลังไม่ยอมชนแก้วดีกรีนักมวยหญิงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปหญิงสาวรายหนึ่งในชุดเดรสสภาพเปียกปอนมีปากเสียงกับชายหนุ่มสวมแจ็คเก็ตซึ่งฝ่ายชายเอาน้ำมาราดใส่ศีรษะของเธอเหตุไม่พอใจที่ฝ่ายหญิงไม่ยอมชนแก้วด้วยโดยในคลิปมีข้อความระบุว่าเจอน้องคนจริงเป็นไงล่ะทททอายันลูกบวชน้องผู้หญิงเก่งมากตอนแรกว่าจะไม่โพสต์แล้วแต่ก็อยากมาเตือนภัยผู้หญิงแต่งานนี้กลับเจอของแข็งเพราะเธอเป็นมวยและเรียนมวยมานั่นเองสำหรับน้องพลอยหรือแพรพลอยแซ่เอียสาวในคลิปดังกล่าวเป็นนักกีฬามวยไทยที่ฝึกซ้อมมวยมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีและเคยคว้าเหรียญมาแล้วในการแข่งขันอย่างเป็นทางการหลายรายการโดยผลงานที่โดดเด่นคือการคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันมวยไทยชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยโลกรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งครั้งนั้นเธอเป็นหนึ่งในทัพนักกีฬามวยไทยตัวแทนมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยซึ่งได้รับรางวัลเบสทีมในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ